ขอเจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วัดอินทรวิหารพระอารามหลวงนั้นเป็นอารามที่สร้างขึ้นมาตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาตอนปลาย เมื่อครั้ง สมเด็จเจ้าพระยากษัตริย์ศึกท่านได้กีฑารบไปณยังเมืองหลวงของประเทศลาว แล้วก็ได้ชนะข้าศึกในการครั้งนั้นก็ได้นำพระเจ้าอินทวงศ์ซึ่งเป็นพระโอรสของพระเจ้าสิริบุญยสารกษัตริย์ของลาวนำมาเป็นเฉลยศึก เมื่อพระเจ้าอินทวงศ์นั้นได้มาอยู่ในบริเวณบางขุนพรหมแห่งนี้แล้วก็ได้เห็นว่าวัดนี้เป็นวัดร้าง นะเดิมชาวบ้านก็เรียกกันโดยทั่วไปว่าวัดไร่พริกเป็นที่ปลูกพริกของชาวบ้านในสมัยก่อนนั้น พระองค์จึงได้ขอพระบรมเดชานุภาพนะว่าจะขอบูรณะ วัดแห่งนี้เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของผู้ที่เป็นเฉลยศึก เมื่อพระเจ้าอินทวงศ์และ ข้าราชบริพารที่เป็นเฉลยศึกนะได้ทำการบูรณะวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ไปอัญเชิญนะพระเถราจารย์ของฝ่ายราชสำนักประเทศลาว ก็ได้แก่ท่านเจ้าคุณอรัญญิกนามเดิมว่าด้วง มาเป็น เจ้าอาวาสหรือมาพำนักอยู่ณ วัดที่ตนเองนั้นได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ชาวลาวนั่นเอง นับตั้งแต่นั้นมาจึงเรียกว่าวัดอินทารามนะซึ่งวัดอินทารามนี้ก็น่าจะเรียกชื่อตามผู้บูรณะปฏิสังขรณ์ก็คือพระเจ้าอินทวงศ์นั่นเอง ก็เรียกชื่อว่าวัดอินทารามมาตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งมาเมื่อรัชกาลที่ 6 นะก็ได้มีการเปลี่ยนชื่อจากวัดอินทารามมาเป็นวัดอินทรวิหารนะซึ่งในความก็คือว่า ชื่อวัดอินทารามนั้นไปพ้องกับวัดอินทารามตลาดภูจนเมื่อปีพุทธศักราช 2543 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ก็ได้ยกวัดอินทรวิหารขึ้นมาเป็นพระอารามหลวงชนิดสามัญนะชั้นตรี ก็คือในสมัยก่อนโน้นเป็นช่วงจังหวะเดียวกันที่โยมมารดาของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตได้นะพา เด็กชายโตนะมาพำนักนะอยู่ที่ตำบลแห่งนี้ก็คือตำบลไร่พริกแต่เดิมแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตำบลบางขุนพรหมจึงได้ นำเด็กชายโตนั้นมาฝากกับเจ้าคุณอรัญญิกหรือนามเดิมว่าด้วงท่านเจ้าคุณอรัญญิกก็เป็นพระอาจารย์รูปแรกของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตจึงนำสามเณรโตไปฝากกับสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาควัดระฆังโฆสิตารามนะคืนก่อนที่เจ้าคุณอรัญญิกจะนำสามเณรโตไปฝากเนี่ยท่านได้นิมิตเห็นว่าคืนนั้นนะมีช้างเผือกมาลื้อตู้พระไตรปิฎกของ ท่านจนกระจัดกระจายไปหมดนะตื่นเช้าขึ้นมาท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หรือนาคเนี่ยนะพยากรณ์ความฝันของท่านว่านะในวันนี้น่าจะมีบุคคลนะที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในทางพระพุทธศาสนามาสู่สำนักของตนเป็นแน่แท้ครั้นช่วงบ่ายนั้นนะท่านเจ้าคุณอรัญญิกหรือด้วงเนี่ยก็นำสามเณรโตเนี่ยไปฝากเป็นศิษย์ของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ไปเป็นศิษย์วัดระฆังเมื่อท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์มองเห็นนะสามเณรโตแล้วนะก็ นึกได้ทันทีว่านี่จะต้องเป็นช้างเผือกของพระพุทธศาสนาเป็นอย่างแน่แท้จึงยินดีรับนะสามเณรโตเป็นศิษย์ของวัดระฆังแล้วก็ท่านเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนามีฉายาว่าพรหมรังสีนะก็คือมีรังสีเจิดจ้าของพรหมทั้งหลายนะก็ได้วิปัสสนาจารย์ไป เรื่อยๆนะแล้วก็สอนหลักธรรมคำสั่งสอนทางพุทธศาสนาไปเรื่อยๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติสมเด็จพุทธจันโต ที่เกี่ยวข้องกับวัดอินทรวิหารจนมาถึงในรัชกาลที่ 4 ท่านก็ได้ถูกนิมนต์ให้ไปเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตารามทีนี้เมื่อท่านไปเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆังแล้วเนี่ยท่านก็ยังมีความผูกพันต่อวัดอินทรวิหารเป็นอย่างยิ่งจนกระทั่งเมื่อปีพุทธศักราช 2410 สมเด็จพุทธจันโตก็มาพำนักอยู่ที่วัดอินทรวิหารนี้เป็นประจำ จุดทั้งหลายที่พุทธศาสนิกชนได้เข้ามาสู่วัดอินทรวิหารนั่นก็คือการได้มากราบไหว้ขอพร นะองค์หลวงพ่อโตหรือเรียกเป็นทางการว่าพระศรีอริยเมตไตร เมื่อก่อนวาระสุดท้ายเนี่ยเราก็จะถูกสอนว่าอยากจะได้ไปเกิดในยุคพระศรีอานเพราะว่าในยุคพระศรีอานนั้นจะเป็นยุคที่มีความศิวิไลไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครอันนี้จึงเป็นเหตุของการมากราบไหว้องค์หลวงพ่อโต อีกในหนึ่งก็บอกว่าท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตเนี่ยท่านได้สร้างองค์หลวงพ่อโตเนี่ยไว้ก็เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์ว่าท่านมาหัดยืนหัดเดินได้ที่นี่นะแต่ที่เรียกว่าพระศรีอริยเมตไตรเนี่ยก็มีศิษย์คู่บุญบารมีของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตก็คือองค์หลวงปู่ภูอดีตเจ้าวาดวัดอินทรวิหารศิษย์เอกคู่บุญบารมีของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตซึ่งมีอายุถึง104 ปีนะไปเดินธุดงค์ไปไหนตอนไหนกับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตแล้วก็เป็นผู้สร้างองค์หลวงพ่อโตต่อท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตในตอนที่สร้างนะหลวงปู่ภูก็ได้ทำพระพิมพ์หนึ่งนะแล้วพิมพ์เป็นปางอุ้มบาทและด้านหลังเขียนไว้ว่าพระศรีอริยเมตไตรก็คือองค์หลวงพ่อโตนั่นเองเพราะฉะนั้นองค์หลวงพ่อโตเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์คนมากราบมาไหว้ก็ต้องนึกถึงว่าที่ว่าไม่อดนั้นก็แน่นอนที่สุดว่าใครไหว้พระพุทธรูปที่เป็นปางอุ้มบาทแล้วเนี่ยไม่อดแน่นอนนะไม่ยากนะก็คือคำว่าไม่ยากเนี่ยก็หมายถึงว่าองค์หลวงพ่อโตเนี่ยมีความสูงถึง32 เมตรนะกว้าง5 เมตรนะ2 ศอกนะก็มีความใหญ่โตมากเพราะฉะนั้นใครจะทำการใดที่จะให้สำเร็จไม่ยาก นะก็ต้องมากราบมาไหว้องค์พ่อโตนะไม่ต่ำกว่าคนก็แน่นอนสูงถึง32 เมตรไม่จนกว่าใครก็แน่นอนที่สุดหลวงพ่อโตนั้นประดับด้วย โมเสกทองคำจากอิตาลีนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ญาติโยมทั้งหลายโดยเฉพาะคนที่มาไหว้ขอพรนั้นก็จะบนด้วยหัวปลาทูนะแล้วไข่ต้มก็ทราบกันโดยทั่วว่าสมเด็จพระจันทร์โตนั้นท่านโปรดหัวปลาทูและไข่ต้มเป็นยิ่งนัก ญาติโยมทั้งหลายมาไหว้ก็จะประสบความสำเร็จ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือภายในพระอุโบสถมีหลวงพ่อ wat in เป็นพระประธานซึ่งมีอายุถึง300 กว่าปีแล้วมาศึกษาประวัติสมเด็จพระจันโตภายในพระอุโบสถท่านได้ให้ศิษย์ได้เขียนประวัติของท่านไว้นะที่วัดอินทรวิหารมีแห่งเดียวเท่านั้นในประเทศ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือบ่อน้ำพระพุทธมนต์ที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตเนี่ยท่านได้สร้างไว้แล้วคนก็เอาไปใช้ปะพรมน้ำมนต์จนเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะภายหลังต่อมาเมื่ออดีตเจ้าอาวาสในสมัยท่านจอมพลผินชุนหวันก็มาทำการบูรณะบ่อน้ำนี้ก็ขุดไปนะในกลางใจบ่อก็มีเสาแกนกลางปักอยู่แล้วเมื่อถอนเสาแกนกลางในบ่อน้ำมนต์นั้นก็ไปพบแผ่นศิลา นะแผ่นศิลานี้ได้จารึกอักขระ นะภาษาซึ่งเป็นพระคาถา121พระคาถาในสมัยนั้นจอมพลผินชุนวันเนี่ยก็นำแผ่นศิลาเนี่ยให้ทางกรมศิลป์ได้พินิจพิเคราะห์เทียบกับลายลักษณ์อักษรของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตก็ยืนยันว่าแผ่นศิลาเนี่ยเป็นแผ่นศิลาที่ท่านเป็นลายมือของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระจันโตได้ เขียนอักขระไว้และก็อีกประเด็นหนึ่ง ในสมัยก่อนนู้นก็ให้ หลวงพ่อเงินวัดดอนยะหอมนะ ที่เป็นพระวิปัสสนาจารย์ที่ทันสมเด็จพระจันโตได้พิจารณาแล้วก็เห็นว่าเป็นอักขระของท่านเจ้าคุณสมเด็จพระจันโตแน่แท้ก็เลยมาทำบ่อน้ำมนต์มีหลังคาคลุมแล้วก็นำแผ่นศิลานั้นไว้กลางบ่อน้ำมนต์ ญาติโยมพุทธศาสนิกชนมารับน้ำมนต์ก็ถือเป็นน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จนมาเมื่อปีพุทธศักราช 2530 เจ้าอาวาสองค์ต่อมาก็คือพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธาภรณ์ก็ได้บูรณะให้เป็นบ่อที่ทันสมัยโดยเฉพาะน้ำพุทธมนต์เนี่ยมีการกลั่นกรองให้ถูกหลักอนามัยนะเพื่อคนเนี่ยได้นำไปดื่มแล้วเป็นน้ำที่ปลอดจากเชื้อโรคต่างๆแต่ก็ยังนำแผ่นศิลานั้นไว้กลางบ่อน้ำพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันแล้วก็ได้ให้ ช่างนั้นนะได้ปั้นหุ่นขี้ผึ้งท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตถือว่าเป็นหุ่นขี้ผึ้งองค์แรกของประเทศไทยที่เกี่ยวกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตอันนี้ก็เป็นความสัมพันธ์ กับท่านเจ้าคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตต่อวัดอินทรวิหารที่มีความผูกพันกันอย่างมาก เชิญเจริญพรซึ่งวัดอินทรวิหารนั้นอยู่ในบางขุนพรหมถนนวิสุทธิกษัตริย์นะติดกับแบงค์ชาตินะสะพานพระราม 8ฝั่งพระนครนะก็ขอเจริญพรและท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายขอบุญกุศลทั้งหลายที่ท่านได้บำเพ็ญมาแล้วขออัญเชิญบุญบารมีขององค์หลวงพ่อโต พระพุทธรูปปางประทับยืนทรงบาทที่สูงใหญ่และศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดอินทรวิหารแห่งนี้ บุญบารมีของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ บุญบารมีของหลวงปู่ภูผู้มีอายุยืนถึง104 ปีมิมีโรคภัย อดีตเจ้าวาดวัดอินทรวิหารทุกรูปทุกนาม พร้อมทั้งบุญบารมีของท่านทั้งหลาย ขออัญเชิญบุญบารมีทั้งปวงนั้นจงโปรดประทานพรให้ท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญจะคิดสิ่งหนึ่งประการใด ที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไซ ขอพรทั้งหลาย ขอความเป็นมงคลทั้งหลาย ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายและครอบครัวทุกประการเทอญ